ในมุมมองของน้ำหวานความสำเร็จไม่ได้มีแค่เฉพาะในด้านของธุรกิจหรือกำไรค่ะ สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่านั้นคือการที่เราได้มอบสิ่งดีๆที่เราสร้างเองให้กับแม่ๆ มันถือเป็นความสำเร็จที่มีความหมายมากกว่าอะไรทั้งหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณน้ำหวาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Praew Talk นะคะ ทราบมาว่าคุณน้ำหวานเรียนจบจากอเมริกามาใช่ไหมคะแล้วก็เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลย ทัศนคติในการทำงานชีวิตที่ผ่านมาของคุณน้ำหวานนี่คือเป็นยังไงบ้างอะคะ คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูคุณน้ำหวานมาแบบไหนเหรอคะ
น้ำหวานโตมาในครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็สนิทกันมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยปิดกั้นให้อิสระมาตลอด คุณพ่อน้ำหวานเป็นวิศวกรแล้วก็เป็นนักธุรกิจค่ะ จะมีความเป็น perfectionist แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดมาก น้ำหวานเนี่ยก็จะคล้ายคุณพ่อค่ะ มีความเป็นเจ้าหนูจำไม่มาตั้งแต่ยังเด็กๆ ชอบตั้งคำถาม ช่างสังเกต ชอบการทดลองเพื่อหาคำตอบ เป็นเด็กกล้าพูด แล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมา เวลาทำอะไรก็จะสุดแล้วก็เต็มร้อยค่ะ น้ำหวานเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่ยังเด็กๆแล้ว แล้วก็ไปเรียนป.ตรีป.โทต่อที่อเมริกาอีก 6 ปี ด้วยความที่เราเป็นคนรักสวยรักงามมาตั้งแต่ยังเล็กเนี่ย น้ำหวานก็จะชอบศึกษาพวก packaging label เครื่องสำอาง ชอบดู ingredient list แล้วบวกกับความที่เราชอบเรียนด้านวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่อยู่ร่วมฤดีแล้วเนี่ย แล้วก็มีความใฝ่ฝันค่ะว่าโตขึ้นอยากทำด้านความงาม แล้วก็เป็นคนคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์เองค่ะ ตอนที่ไปเรียนต่อที่อเมริกาค่ะ อายุยังไม่ถึง 18 เลยค่ะ ก็เป็นเด็กที่มั่นใจมากว่าตัวเองเก่ง แต่พอได้ไปเรียนที่ UCLA แล้วก็ไปเจอคนที่เก่งกว่าเราเยอะเนี่ย มันเปิดโลกมากค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะ แล้วก็ต้องพยายามขยันกว่าที่เคย ทีนี้ตอนที่ไปเรียนต่อที่ MIT ก็เจอศึกหนักพอๆกันค่ะ แต่ข้อดีก็คือมันทำให้เราเห็นจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง แล้วก็มุ่งมั่น ชัดเจนกับเป้าหมาย รู้ว่าอะไรเหมาะกับเราที่สุดค่ะ น้ำหวานชอบเรียนคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่สมัย high school แล้วค่ะ โดยเฉพาะชีวะกับเคมี ชอบ problem solving ชอบการทดลอง ตอนอายุ 15 ก็ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปสอบแข่งเลขที่สิงคโปร์ด้วยค่ะ จริงๆ แล้วตอนที่จะไปเรียนต่อปีหนึ่งที่ UCLA เนี่ยน้ำหวานอยากจะเรียนด้านวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางโดยตรงค่ะ แต่เพราะว่า UCLA ไม่ได้มี offer major เนี้ย เราก็เลยเลือกที่จะเรียนชีวเคมีหรือว่า biochemistry เพราะว่าเป็นสาขาที่ใกล้เคียงที่สุด แล้วก็เราเองก็ถนัดด้วยค่ะ หลังจากจบ UCLA เนี่ย เป้าหมายเราก็ยังชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ คือเราต้องการที่จะคิดค้นผลิตภัณฑ์แล้วก็สร้างแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไทยมาตรฐานระดับสากล เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็ ชอบพวก international premium skincare brand ที่มีจุดยืนชัดเจนอยู่แล้ว เราอยากจะให้แบรนด์เราไปไกล ไม่ใช่แค่อยู่แค่ในประเทศค่ะน้ำหวานก็เลยตัดสินใจที่จะขยายเส้นทางความรู้ด้วยการไปเรียนต่อ MBA ที่ MIT แล้วก็เน้นทางด้าน Healthcare and Pharmaceuticals เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่จริงๆ เขาก็เห็นว่าเราวางแผนชีวิตมาชัดเจนมากค่ะ ตอนที่ตัดสินใจไปเรียนต่อ UCLA เนี่ย ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะได้ความรู้ในเชิงเทคนิค พอจบมาน้ำหวานก็เข้าวงการเครื่องสำอางทันทีเลย เริ่มตั้งแต่ entry level โดยที่เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเงินเดือนเท่ากับความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้รับมา สมัยนั้นเนี่ยก็ขับรถไปหาลูกค้ารายย่อยรายใหญ่ทั่วทุกมุมเมืองเลยค่ะ ได้มีโอกาสคลุกคลีกับวัตถุดิบเครื่องสำอางจากทั่วโลก ได้ทำ R&D หรือว่าวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในห้องแลบด้วยค่ะ ต่อมาก็ไปเรียน MBA ที่ MIT ค่ะ เพราะว่าอยากจะขยายความรู้เพิ่มอีกหลาย ๆ ด้าน แต่เราก็ยังเน้นด้าน Healthcare and Pharmaceuticals นะคะ คือ goal เรายังชัดเจนเหมือนเดิม น้ำหวานก็จะหาโอกาสไปทำงานกับนักศึกษาในสาขาอื่น ๆ แล้วก็ร่วมงานกับ Boston Medical Center ทำงานวิจัยเรื่องของ Drug Development แล้วก็ Women's Health ด้วยค่ะ งานวิจัยที่ MIT เนี่ยถือว่าเป็นแรงบันดาลใจครั้งสำคัญในการเริ่มต้น PregSkin เลยค่ะ หลังจากจบมาเนี่ยเราก็ยังอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในองค์กรระดับ multinational อยู่ ก็เลยได้ไปเป็น corporate MBA Management Trainee ใน role ของ Group หรือ Senior Brand Manager ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสคลุกคลีกับวงการยา แล้วก็ได้เพิ่มพูน skill ด้านของ Management แล้วก็ Strategic Thinking scope งานก็จะเป็นระดับที่ High Level ขึ้นค่ะ ตอนทำงานวิจัยที่ MIT เราพบว่าคุณแม่ตั้งครรภ์จนถึงระยะให้นมเนี่ยมี pain point ที่ชัดเจนมากๆ ซึ่งน้อยคนค่ะที่จะรู้แล้วก็หันมาศึกษาเรื่องนี้จริงๆ คุณแม่ไม่สามารถที่จะใช้เครื่องสำอางเดิมที่ใช้อยู่ได้อย่างมั่นใจ ห้ามใช้นู่น ห้ามใช้นี่ จนกลายเป็นความเครียดความสับสน ในขณะเดียวกันเนี่ยฮอร์โมนก็แปรปรวนส่งผลให้เกิดปัญหาผิวที่มากขึ้น แต่ก็ไม่กล้าใช้อะไรเพราะว่ากลัวจะมีสารที่ไปมีผลกระทบต่อลูก ทีนี้เราอะค่ะอยากจะลดภาระตรงนี้ให้คุณแม่ ให้คุณแม่ได้มี peace of mind เพราะเราเชื่อค่ะว่าคุณแม่ยังสามารถเป็น working woman ที่สวยแล้วก็มั่นใจเหมือนเดิมได้ หรือที่สโลแกนเราบอกว่า because beauty cannot be compromised น้ำหวานเชื่อค่ะ ว่าคุณแม่ก็ยังอยากจะสวยตลอดจริงไหมคะ และทำไมคุณแม่จะต้องเสียสละเรื่องความสวยความงามไปช่วงที่ตั้งครรภ์และให้นมในเมื่อเนี่ยคือช่วงเวลาอันแสนน่าจดจำทำไมคุณแม่ต้องใช้ baby products หรือว่าหันไปใช้แบรนด์ทั่วๆไปอย่างกล้าๆกลัวๆด้วย ข่าวดีคือคุณแม่ยังสามารถสวยได้โดยไม่ทำร้ายลูกค่ะ เพียงแต่ว่าต้องศึกษาผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะเลือกใช้นะคะสำหรับคุณแม่ท่านใดที่สนใจศึกษา เกี่ยวกับสกินแคร์คุณแม่เพิ่มเติมอะค่ะ บทความบนเว็บไซต์ของเราก็มีให้ข้อมูลด้านนี้โดยเฉพาะด้วยค่ะ บอกได้เลยว่าตั้งแต่คอนเซปต์จนมาถึง Product ใช้เวลาหลายปีค่ะ คือตั้งแต่ที่เราเริ่มงานวิจัยเนี่ย จนกระทั่งมาเป็นคอนเซปต์แบรนด์นะคะ มันต้องบอกว่าคอนเซปต์เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้น พอมาเริ่มคิดค้นผลิตภัณฑ์จริงๆเนี่ยมันเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งค่ะ คือคนนอกก็จะเห็นภาพที่สวยหรูว่าโอ๊ยน่าอิจฉาจังเลยที่เราได้ออกมาทำในสิ่งที่เราชอบ ได้ออกมาสนุกกับสิ่งที่เราถนัด จริงๆแล้วจะบอกว่าตั้งแต่วันนั้นมาถึงวันนี้ค่ะ มีหลายครั้งมากๆเลยที่รู้สึกท้อ แล้วก็ รู้สึก เหมือนอยากจะยอมแพ้เหมือนกันค่ะ มันต้องใช้ความมุ่งมั่น ความอดทน แล้วก็ความ เขาเรียกว่าความเพียร หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า grit นะคะ มากๆเลย ช่วงที่คิดค้นผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็เจออุปสรรครอบด้านเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่เป๊ะ แล้วก็ละเอียดในทุกขั้นตอนเนี่ย อะไรที่มันไม่ 100% แล้วก็จะไม่ปล่อยเลยตามเลย น้ำหวานคัดเลือกวัตถุดิบเอง ปรับสูตรเอง แล้วก็จะต้องคัดเฉพาะวัตถุดิบที่ต้องได้ผลจริง แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงต่อแม่ลูกเลยค่ะ อย่างที่ถ้าบน packaging label เราอะค่ะ ก็จะเห็นที่มันเป็นแบบสีฟ้าๆ อันนั้นนะคะก็คือเป็นสัญลักษณ์ว่าเราอะมีการที่คัดเลือกสารที่เป็นอันตรายหรือว่ามีความเสี่ยงออก แล้วก็ทดแทนด้วยสารที่ได้ผลและตอบโจทย์จริงๆ ปัจจุบันน้ำหวานก็ยังใช้ PregSkin อยู่ทุกวันค่ะ เราเป็นเจ้าของสูตรก็อยากพิสูจน์ให้มั่นใจว่าได้ผล อ่อนโยน และปลอดภัยจริงๆ น้ำหวานอยู่ในแลบทั้งวัน มุ่งมั่นมากๆ กว่าจะได้ออกผลิตภัณฑ์มาแต่ละตัวที่ตอบโจทย์ปัญหาผิวคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว ผิวหมองคล้ำ ผิวแพ้ง่าย รอยแตกลาย ที่สำคัญจะต้องกลิ่นหอมอ่อนๆ friendly กับคุณแม่ที่แพ้ท้องด้วยค่ะ เรายึดมาตรฐานสากลสูงสุดเป็นหลักค่ะ test ทุกอย่างอย่างละเอียดจริงๆ Dermatologist tested in USA on sensitive skin ทุกตัว เราไม่ได้เน้นแค่ว่าจะต้องเป็นออร์แกนิก แต่ว่าต้องตอบโจทย์ เพราะว่าออร์แกนิกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยเสมอไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามอะค่ะ พอคนเห็นคำว่าออร์แกนิกเนี่ย คือก็จะคิดว่ามันปลอดภัย ใช่ค่ะ มันฟังดูดี แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะคะ มีสารหลายตัวในเครื่องสำอางที่ส่งผลกระทบต่อเด็ก ทำให้เด็กถึงขั้นพิการได้เลย ตัวอย่างเช่นสารในกลุ่มวิตามิน A Salicylic acid หรือ benzoyl peroxide ซึ่ง มีใน night cream หรือว่ายารักษาสิวทั่วไปตามท้องตลาด แล้วคุณแม่จะมั่นใจได้ยังไงคะว่าแบรนด์ที่เคลมว่าปลอดภัยจะปลอดภัยจริงๆ การสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าก็เป็นอีกหนึ่ง challenge และเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เรามั่นใจในประสบการณ์และความรู้ของเรา แต่ว่าเราจะทำยังไงให้คนอื่นรู้ว่าเรารู้ หน้าที่ของเราคือจะต้องปูความรู้ สร้าง awareness แล้วก็สื่อสารให้คุณแม่เข้าใจว่า Product ของเราตอบโจทย์ยังไงค่ะ เพราะว่าน้อยคนค่ะที่จะเข้าใจปัญหาผิวของคุณแม่จริงๆ เวลาที่เราพูดถึงสกินแคร์คนท้องที่ไม่ใช่ stretch marks น้ำหวานภูมิใจแล้วก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ PregSkin มาก ๆ ผู้ใช้ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเขาใช้ Premium Skincare อยู่แล้ว พอหันมาใช้ของเราเนี่ยก็ต่างประทับใจมากจนหันมาใช้เป็นประจำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคุณแม่ผู้บริหาร working women หรือว่าเหล่าคนดังเหล่าเซเลบรู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่เราสามารถเป็นคำตอบให้กับคุณแม่ ที่กังวลเรื่องความงามในช่วงที่ให้นมหรือช่วงที่กำลังตั้งครรภ์ เพราะเราเชื่อว่าความสวยของคุณแม่เป็นเรื่องสำคัญค่ะ คือเนื่องจากว่าเราเป็นคนที่เป๊ะแล้วก็ทำอะไรต้องเต็มร้อยตลอดอะค่ะ มันแน่อยู่แล้วว่าเราต้องกลัวการ fail เนาะ แต่ว่าทุกครั้งที่น้ำหวานนึกถึง Product PregSkin นะคะน้ำหวานจะมีความเชื่อมั่นมากๆเลย ว่า Product ของเราเนี่ยตอบโจทย์ แล้วก็ได้มาตรฐานจริงๆ และถ้าเรา believe in product ขนาดเนี้ยน้ำหวานเชื่อว่ามันคุ้มค่าค่ะที่จะเริ่มทำ จากการก่อตั้ง PregSkin สิ่งที่มีคุณค่ามากๆ คือการที่ผลิตภัณฑ์ของเราตอบโจทย์ แล้วก็สร้างความประทับใจให้กับคุณแม่หลาย ๆ ท่านค่ะทำให้เราเองเนี่ยก็มีความสุขไปด้วย ทุกครั้งที่คุณแม่แชร์ประสบการณ์ดี ๆ มาน้ำหวานจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วค่ะ ที่เรากล้าออกมาทำตามความฝัน ความสำเร็จแล้วแต่คนจะนิยามเลยนะคะ แต่สำหรับน้ำหวานเราภูมิใจที่ได้ทำในสิ่งที่เราถนัดและรักค่ะ การประสบความสำเร็จมันไม่ใช่แค่การที่เราเอาธงไปปักอยู่บนยอดเขา แต่ว่ามันคือการที่เราแบกธง แล้วก็สามารถที่จะ enjoy embrace ประสบการณ์ต่างๆ ระหว่างทาง คือน้ำหวานเป็นคนที่เวลา set goal อะไรเนี่ยจะต้องไปให้ถึง มันมีหลายจังหวะมากๆในชีวิตที่มีอะไรเข้ามาทดสอบทำให้เรารู้สึกไขว้เขว แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคน ที่มีจุดยืนชัดเจน มุ่งมั่นแน่วแน่ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เลยทำให้เรายังยืนอยู่ตรงนี้ได้ ถ้าในมุมมองของธุรกิจอะค่ะ ก็จะต้องเป็นอะไรที่ตอบโจทย์จริง ๆ ไม่ฉาบฉวย แล้วก็ยั่งยืนค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน้ำหวานเป็นคนค่อนข้างจริงจัง แล้วก็เต็มร้อยกับสิ่งที่ทำ ถ้าเป็นเป้าหมายอื่นๆเนี่ยน้ำหวานก็อยากจะ inspire หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ๆ แล้วก็สร้าง Impact ช่วยพัฒนาสังคม จริงๆ สิ่งที่สนใจมากตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็ต้องมีสิคะ ก็น้ำหวานชอบใช้เวลากับครอบครัวค่ะ อันนั้นคือ number one priority เลย แล้วก็ต่อมาก็จะชอบอยู่กับเพื่อนสนิทไม่กี่คนที่สนิทกันจริงๆ นอกจากนั้นน้ำหวานก็จะเล่นพิลาทิส ชอบไปเที่ยวอ่านหนังสือ ถ้าในเชิงของการพัฒนาตัวเองเนี่ยน้ำหวานก็จะชอบนั่งสมาธิ แล้วก็ ชอบไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ชอบเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ ก็จะกิจกรรมค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็มีไปเป็นอาสาสมัครตามมูลนิธิด้วยค่ะ น้ำหวานอยากจะขอบคุณทุกอุปสรรค ทุกประสบการณ์ ทุกความล้มเหลว พร้อมทั้งการสนับสนุนแล้วก็ความรักจากคุณพ่อคุณแม่ มันมีพลังแล้วก็ทรงคุณค่ามากๆ ทำให้เราได้เป็นเราในวันนี้ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปค่ะ